สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะมาอัปเดตเพื่อนของเรานะคะ ที่มีประสบการณ์ในการใส่ดินแกบขี้ไก่นะคะ กับต้นไม้ที่ปลูกที่บ้านของเพื่อนๆค่ะ ซึ่งผลที่ได้นะคะ แตกหน่อใบใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนของเราที่พูดถึงนะคะก็คือคุณน้าวิทยานะคะ ซึ่งอยู่ที่ จังหวัดชุมพรค่ะอยู่อำเภอท่าแซะนะคะ ได้ทักหากิกกี้ว่าหลังจากที่ได้ทดลองนะคะ ใช้ดินแกบขี้ไก่ในการดูแลต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้ต้นโตนะคะ ต้นโตใบใหญ่ ใบสวยนะคะ ภายใน 5 วันเท่านั้นนะคะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะ จากเพื่อนของเราที่ ได้ดูคลิปกิกกี้นะคะ ก็เอาไปทดลองปลูกนะคะ ซึ่งกิกกี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ทดลองนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่หัดปลูกก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะประหยัดต้นทุน ในการปลูกต้นไม้นะคะ วัสดุปลูกที่เราหาได้ในชุมชนในท้องถิ่น ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่า ราคาต้นไม้นะคะ หากเรา ประหยัดวัสดุได้เนี่ยนะคะ เราก็จะได้มีเงินเอาไปซื้อต้นไม้พันธุ์ใหม่ๆมาปลูกที่บ้านนะคะ และนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่อยากจะเล่าสู่เพื่อนๆนะคะ กรณีที่เพื่อนๆยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกค่ะ และกรณีที่เพื่อนที่ยังไม่เคยปลูกกวักมรกต เราก็อยากจะแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทดลองกับกวักมรกตนี่เห็นผลชัดเจนมากว่าดินแกบขี้ไก่เหมาะอย่างมากที่จะ บำรุงแล้วก็ดูแลกวักมรกตให้ต้นใหญ่ใบโตนะคะ อย่างกลุ่มนี้เป็นใบเดิมค่ะทุกคน ใบเดิมก็จะประมาณนี้นะคะ ใบยังเล็กอยู่ค่ะว่าใบเล็กก้านเล็กนะคะ แต่เนื่องจากว่ากลุ่มนี้นะคะ เราได้ปักชำลงในดินเพื่อที่จะทดลองดูการขยายพันธุ์นะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้คือใบใหม่ที่เกิดจากผลการใช้ดินแกบขี้ไก่ค่ะ ผ่านไปแค่1สัปดาห์เราก็เห็นผลนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทดลองโดยใช้ดินแกบขี้ไก่ค่ะ ก็ปรากฏว่ามีต้นใหม่เกิดขึ้น แล้วก็โตเร็วมากๆนะคะทำให้ ก้านใหญ่ใบโต ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับต้นที่เราไม่ได้ใช้ดินแกบขี้ไก่เนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ทดลองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะกิกกี้ก็ต้องขอบคุณคุณวิทยานะคะ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ ได้อัปเดตแล้วก็ได้ ส่งภาพมาให้กิกกี้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่ได้ทดลองปลูกด้วยดินแกบขี้ไก่นะคะ ก็ทำให้ต้นไม้ที่บ้านของคุณน้าวิทยานะคะเจริญเติบโตด้วยระยะเวลาเพียง 5 วันนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจที่ คุณน้าวิทยาได้ทดลองใช้ เพราะว่าปกติแล้วคุณน้าวิทยาเนี่ยก็สั่งซื้อกวักมรกตจากที่บ้านกิกกี้นะคะ แต่ด้วย ความรักความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลพิถีพิถันเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะจากประสบการณ์ตรงกิกกี้เนี่ย ที่มีลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆซื้อต้นไม้เนี่ยคุณพี่วิทยานี่ถือว่าเป็นคนที่ละเอียดมากๆเกี่ยวกับเรื่องวัสดุ ในการปลูกต้นไม้นะคะกิกกี้ก็เห็น คุณน้าเขาปลูกนะคะเขาก็แบบว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆค่ะซึ่งกิกกี้ก็เป็นอีกคนนึงไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับวัสดุปลูกนะคะก็ปลูกแบบว่า ใช้หัวใจในการปลูกแล้วก็ดูแลแบบง่ายๆนะคะซึ่งการดูแลง่ายๆก็อาศัยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชุมชนในหมู่บ้านเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะคะก็ทำให้ต้นไม้ที่บ้านก็เจริญเติบโตค่ะจึงได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์กับคุณน้าวิทยานะคะก็ต้องขอบคุณคุณน้าวิทยาที่นำวิธีการนี้ไปดูแลต้นไม้ให้สวยงามค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลวิธีการปลูกแบบนี้นะคะด้วยการใช้วัสดุปลูกที่เป็นดินแกบขี้ไก่นะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองใช้วิธีการ โรยหน้าดินก่อนนะคะถ้ายังไม่กล้าเสี่ยงนะคะให้ใช้วิธีการโรยหน้าดินก่อนนะคะอย่างคุณพี่วิทยาก็ใช้วิธีการโรยหน้าดินก่อนแล้วก็ ใช้ กาบมะพร้าวนะคะสับเอามา ปิดตรงบริเวณหน้าดินนะคะเพื่อให้รักษาความชุ่มชื้นโดยเฉพาะช่วงนี้ฤดูแล้งนะคะอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะดังนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถดูแลต้นไม้ให้สวยงามค่ะดังนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ อยากจะทดลองก็สามารถทดลองได้เลยนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าประหยัดคุ้มและได้ผลเกินร้อยค่ะสำหรับวิธีนี้นะคะลองดูนะคะสำหรับวันนี้กิกกี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ